สัญญาณของคนจะรวยหรือจะจน สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะนำสัญญาณของคนจะรวยและคนจะจนนะฮะมานำเสนอนะครับ ให้สังเกตกัน ว่าบุคคลเช่นไรนะฮะจะมีฐานะร่ำรวยหรือยากจนในภายภาคหน้านะครับ คนจะรวยจะจนนะครับ มันก็มีสัญญาณให้สังเกตได้นะคล้ายกับสัญญาณชีพนะฮะ สัญญาณของคนจะรวยจะจนนั่นคือสัญญาณการดำเนินชีวิตของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งคนจะรวยหรือจะจนนั้นมีสัญญาณตรงกันข้ามกัน แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าต้องศึกษาจากบุคคลที่ประกอบสัมมาอาชีพตามปกติแบบเดียวกันนำมาเปรียบเทียบกันนะครับ ไม่นับรวมกับพวกคดโกงค้ายาค้ามนุษย์ พวกทุจริตผิดกฎหมาย พวกขายมรดก ของบรรพบุรุษนะครับ พวกโชคช่วยเล่นหวยรวยการพนัน พวกนี้ไม่มาแข่งขันไม่มาเปรียบเทียบกับคนที่ทำมาหากินเป็นปกตินะครับ เพราะพวกนี้ไม่แน่นอนนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ และบางทีรวยไปแล้วก็จนได้ในพริบตาครับ สัญญาณของคนจะรวยจะจนนะครับ ดูจาก3สัญญาณครับ คือ1สัญญาณการหาเข้ามา 2สัญญาณการเก็บรักษา และสัญญาณการนำออกไปครับ เป็นสัญญาณที่3ครับ สัญญาณการหาเข้ามาของคนจะรวยนะครับ คนจะรวยเนี่ยมีสัญญาณขยันหมั่นเพียรนะอดทน ใช้ทั้งแรงกายและใช้ทั้งสติปัญญาในการทำมาหากินนะมักแสวงหาช่องทางใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ในการที่จะประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ส่วนสัญญาณการหาเข้ามาของคนจะจนนะครับ ก็มีลักษณะว่าไม่ขยันหมั่นเพียรนะครับ ไม่อดทน ใช้แต่แรงกายเหน็ดเหนื่อยไม่ใช้สติปัญญานะครับ ไม่แสวงหาช่องทางใหม่ๆในการประกอบอาชีพหรือว่าทำมาหากินนะครับ อันนี้สัญญาณของคนจะจนนะครับ สัญญาณการเก็บรักษาของคนจะรวยนะมาดูการเก็บรักษาบ้างครับ หามาได้แล้วก็มาเก็บรักษาครับ ของคนจะรวยนะครับ มีสัญญาณมือตีนถี่ครับ พิถีพิถัน ละเอียดละออหรือว่าเนียบเลยนะครับ ชอบเก็บหอมรอมริบ นี่คนจะรวยนะครับ มีสัญญาณในการเก็บรักษาที่ละเอียดละออพิถีพิถันมากนะครับ ส่วนสัญญาณการเก็บรักษาของคนจะจนนะครับ มือตีนห่างนะครับไม่พิถีพิถันไม่ละเอียดละออไม่เนียบ ไม่ชอบเก็บหอมรอมริบ เรียกว่าเป็นคนมือเติบนะครับใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือยเรียกว่าสายเปย์หรือสายช้อปปิ้งเลยทีเดียวนะครับนี่สำหรับ สัญญาณการเก็บรักษาของคนจะจนจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนสัญญาณการนำออกของคนจะรวยครับคนจะรวยเนี่ยมีสัญญาณนำออกคือนำออกน้อยกว่านำเข้า คือหามาได้มากกว่าที่จะนำเอาออกไปครับ ไม่เป็นคนมือเติบไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หูเบาไม่เชื่อคนง่าย จะต้องศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบในการลงทุน และก็ไม่หมกมุ่นลุ่มหลงอยู่ในอบายมุขหกนะครับนี่สำหรับสัญญาณการนำออกของคนจะรวยนะครับ ทีนี้มาดูสัญญาณการนำออกของคนจะจนบ้างนะครับมีสัญญาณนำออกมากกว่านำเข้าครับ หามาได้น้อยแต่ว่าเอาออกไปมากมีรายได้ต่ำแต่รสนิยมสูงนะครับนี่คือคนที่มีสัญญาณจะจนครับเป็นคนมือเติบ ฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือยหูเบาเชื่อคนง่ายไม่ศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบ ในการที่จะลงทุน นะครับแล้วก็หมกมุ่นลุ่มหลงอยู่ในอบายมุขหกนี่คนจะจนนะ จะลงทุนอะไรก็ไปเชื่อเขาง่ายเขามาหลอกให้ไปลงทุนอันนู้นได้กำไรดีอันนี้ได้ ประโยชน์งามนะก็รีบไปลงทุนกับเขาเลยสุดท้ายก็โดนหลอก ตัวอย่างการเก็บรักษาอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ของคนจะรวยครับ คนจะรวยนี่เก็บรักษาอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้เป็นยังไงลองมาดูนะครับ เมื่อเอาไปใช้นะครับก็ใช้ด้วยความทนุถนอม เมื่อใช้เสร็จก็ทำความสะอาดเช็ดถูทำให้แห้งให้สะอาดไม่ให้สนิมกินนะครับเมื่อเอามาเก็บก็เก็บเป็นที่เป็นทาง ไม่ตกหล่นเสียหายไม่เกิดอันตรายหยิบใช้ก็ง่ายเมื่อหายก็รู้ดูก็งามตานี่คนมีสัญญาณจะรวยนะก็มีสัญญาณการเก็บรักษาแบบนี้แหละครับ สำหรับการเก็บรักษาของคนที่จะรวยนะครับ นะก็ทำให้ต้นทุนในการซื้อหาอุปกรณ์ ก็มีราคาถูกกว่าประหยัดกว่าซื้อหามาครั้งหนึ่งนะฮะก็สามารถจะใช้ไปอย่างยืดยาวชั่วกับชั่วกันเลยทีเดียว จึงลงทุนน้อยในการจัดหาอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพการเก็บรักษานะฮะอุปกรณ์ของคนจะรวยบ้างนะครับ นี่นะครับที่เห็นนะครับ เก็บรักษาอย่างดีนะครับ ผมทำไม่ได้อย่างนี้แหละครับ ส่วนการเก็บรักษาอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ของคนจะจนครับ คนจะจนนะจะใช้แบบไม่บรรยะบรรยัง เมื่อใช้เสร็จก็ไม่ทำความสะอาดไม่เช็ดถูให้แห้ง ไม่ทำให้สะอาด ปล่อยให้สนิมกินเครอะนะครับ ปล่อยทิ้งอิเละเขะขะไม่เป็นที่เป็นทาง ทำให้ตกหล่นเสียหายเกิดอันตรายได้ จะหยิบใช้ก็ไม่ง่าย หายก็ไม่รู้ ดูก็ไม่งามตา นี่คือสัญญาณการเก็บรักษาข้าวของเครื่องใช้ของคนจะจนนะครับ เรียกว่ามือตีนห่างกว่ากันเยอะนะครับ เมื่อการเก็บรักษาของคนจะจนเป็นที่นี้นะครับ ก็ทำให้ต้นทุนในการซื้ออุปกรณ์นะ จึงไม่ประหยัดนะ ต้องซื้อหามาทดแทนบ่อยครั้งนะครับ ซื้อมาครั้งหนึ่งนะก็ใช้ได้ไม่ยืดยาวนะครับ เดี๋ยวก็เสียหาย เดี๋ยวก็ชำรุด จึงมีต้นทุนในการซื้ออุปกรณ์นะครับ เครื่องใช้นะฮะสูงกว่านะครับ สำหรับเงินทองนะฮะคนจะรวยเขาเก็บรักษากันยังไงครับ เงินทองนะครับ คนจะรวยนะครับ หาเงินทองเข้ามามากกว่านำออกไปครับ เวลาจะนำเงินออกไปใช้นะครับ ก่อนจะออกไปก็นับนะ พอจะนำกลับเข้ามาก็นับ เพื่อให้รู้ว่าเอาไปเท่านี้ แล้วใช้ไปเท่านั้นแล้วเหลือมาตามที่ เหลือส่วนต่างมาตามที่ใช้ไปจริงหรือไม่นะครับ ส่วนเศษสตางค์หรือเหรียญต่างๆ เช่นเหรียญบาท เหรียญ5 เหรียญ10 ก็เก็บไว้เป็นระเบียบไม่หว่านเกลื่อนกลาดไปทั่วบ้าน ซึ่งก็เสี่ยงต่อการสูญหายและการถูกลักขโมย นี่สัญญาณการเก็บรักษา เงินทองของคนจะรวยครับ ทีนี้มาดูการเก็บรักษาเงินทองของคนจะจนมั่งนะครับ คนจะจนเนี่ยนำเงินทองออกไปนะครับ มากกว่าหาเข้ามาครับ ก็คือหามาน้อยกว่าที่จะใช้นะครับ ก็เลยทำให้เป็นหนี้ครับ ไม่ชอบเก็บออมไว้โดยอ้างว่าไม่เหลือเก็บ นำออกไปก็ไม่นับนะนำกลับมาก็ไม่นับ เลยไม่รู้ว่าที่ใช้ไปกับที่เหลือส่วนต่างนะมาเนี่ยนะครับ มันถูกต้องตรงกัน กับความเป็นจริงหรือไม่นะครับ ส่วนเศษสตางค์หรือเหรียญต่างๆ เช่นเหรียญบาท เหรียญ5 เหรียญ10นะครับ ก็ไม่เก็บไว้เป็นระเบียบนะครับ หว่านเกลื่อนกลาดไปทั่วบ้านนะครับ ซึ่งก็เสี่ยงต่อการสูญหายและการถูกลักขโมย ถึงรวยไม่ได้สักทีนะครับ นอกจากนี้นะครับ คนมีสัญญาณจะรวยนะเขาจะไม่หลงไหลมัวเมากับอบายมุข6ครับ ส่วนคนมีสัญญาณจะจนนะมักจะหลงไหลได้ปลื้มอยู่กับอบายมุข6ดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่าอบายมุข6ก็มีอะไรบ้างนะครับ อบายมุข6ก็ ข้อ1นะครับ การดื่มน้ำเมา หมายถึงการดื่มน้ำเมาที่หมักโดย ยังไม่กลั่นก็ได้แก่เบียร์ไวน์เป็นต้นและการดื่มน้ำเมาที่กลั่นแล้วก็ได้แก่สุราและยังหมายรวมถึงการเสพสารเสพติดอื่นๆเช่นยาบ้ากัญชาฝิ่นมอร์ฟีนเฮโรอีนยาไอซ์เป็นต้นนะครับ อบายมุข6ข้อที่2นะคือการเที่ยวกลางคืนหมายถึงการออกนอกบ้านในยามวิกาลไปในแหล่งที่บันเทิงนะเพื่อสนองต่อความสุขทางกายและทางใจของตน เช่น ร้านคาราโอเกะร้านเหล้าร้านเบียร์สถานบริการทางเพศเนี่ย คือ ไปเอาความสุขทางกายและทางใจของตนเท่านั้นแหละครับ ข้อที่3การเที่ยวดูการละเล่นหมายถึงการออกไปเที่ยวดูการแสดงการบันเทิงต่างๆทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนนะครับ อบายมุขข้อนี้นะครับมิได้ห้ามให้เที่ยวเลยนะครับแต่พึงให้เที่ยวดูตามกิจที่เหมาะสม เพื่อยังให้เกิดประโยชน์แก่ตนบนพื้นฐานแห่งศีลธรรม ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันตนมิให้มีโอกาสนะฮะไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขในข้ออื่นๆนะครับ ข้อ4ครับ การเป็นนักเลงการพนันหมายถึงการชอบเล่นการพนันขันต่อมีได้มีเสียเช่นเล่นหวยเล่นไพ่ไฮโลโปปั่นติดการพนันต่างๆครับ จนถึงขั้นที่เรียกว่าผีพนันเข้าสิงนะครับอันนี้ก็คือ เป็นนักเลงการพนันครับ ข้อที่5การเกียจคร้านทำการงาน ก็หมายถึงการไม่ขยันทำการงานตามเวลา และหน้าที่ที่รับผิดชอบปล่อยปละละเลยปล่อยการงานให้คั่งค้างเหมือนดินพอกหางหมู คนเกียจคร้านการงานเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นคนไม่เอาไหนไม่เอาถ่านนะครับ อบายมุข6ข้อสุดท้ายคือข้อที่6ครับ การคบคนชั่วเป็นมิตรก็หมายถึงการยอมรับในความเป็นมิตรจากบุคคลอื่นที่มีพฤติกรรมในทางเลวร้ายเรียกว่าได้คนชั่วหรือคนพาลมาเป็นมิตรอาจทำให้เราต้องเสื่อมเสียหรือต้องรับผลกรรมในทางเลวร้ายไปเช่นเดียวกับพวกเขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของสัญญาณนะครับของความจะจนจะรวยนะครับ เราก็สามารถจะดูได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับเราต้องศึกษาจากบุคคลที่ประกอบสัมมาอาชีพตามปกติแบบเดียวกันนะครับนำมาเปรียบเทียบกัน เราไม่ไปเปรียบเทียบรวมกับพวกคดโกงค้ายาค้ามนุษย์พวกทุจริตผิดกฎหมายพวกขายมรดกของบรรพบุรุษพวกโชคช่วยเล่นหวยรวยการพนันนะแบบนี้เราไม่เอานะฮะเอาที่ประกอบสัมมาอาชีพแบบเดียวกันนะเหมือนกันมาเปรียบเทียบกันนะครับ
ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ